โย สวัสดีชาว Fit Firm Fun นะครับผม วันนี้เราจะมาต่อกันกับท่าออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้างในส่วนของกล้ามเนื้อ V line นั่นเองนะครับ ใน อี พี ที่แล้วนะครับเราก็ได้แชร์ไป สาม ท่ากันแล้วนะฮะสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาต่อกับท่าสร้างกล้ามเนื้อ V line ในคลิปนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปดูเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นท่าที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ V line ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ท่าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่เข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง Fit Firm Fun และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเอาละครับสำหรับท่าสร้าง V line ท่าแรกนะครับเราก็จะใช้อุปกรณ์นะครับเป็นไม้แบบไหนก็ได้นะครับมีลักษณะเป็นทรงยาวแบบนี้อันนี้ผมก็ไปเอามาจากเครื่องดูดฝุ่นเลยนะจริงๆมันใช้ไม้อะไรก็ได้นะครับวิธีการเล่นง่ายมากนะครับเราก็วางไม้นะครับไว้บนบ่าแบบนี้นะครับลำตัวตรงเลยนะครับท่านี้นะครับก็จะเน้นในปริมาณที่สามารถเล่นได้เยอะๆเลยนะฮะท่านี้มีชื่อว่า oblique twist นั่นเองครับในการเริ่มเล่นนะครับเราก็วางไม้จับไม้ไว้แบบนี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราล็อกสะโพกแล้วเราก็บิดลำตัวนะครับแบบนี้บิดซ้ายบิดขวาแบบนี้ตอนเราบิดนะครับบิดไปทางซ้ายใช่ไหมกล้ามเนื้อ oblique ตรงนี้นะครับมันก็จะเกิดการยืดนะครับแล้วก็บิดไปทางขวา นะครับแล้วก็พยายามมองตรงไปด้านหน้านะครับถ้าเกิดว่าบางคนหมุนไปด้วยแล้วหันหน้าไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้เราเวียนหัวนะครับเวียนหน้าเราอาจจะเกิดการวิงเวียนได้นะฮะก็มองตรงไปเลยนะครับแล้วจากนั้นล็อกสะโพกนะฮะบิดลำตัวปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะฮะเราก็ทำไปเรื่อยๆได้เลย สองถึงสามร้อย หรือถึง ห้าร้อย ต่อหนึ่งเซตก็ได้นะครับท่านี้เราก็ช่วยพัฒนาในส่วนของกล้ามเนื้อ V line หรือกล้ามท้องด้านข้างได้ดีเลยครับ ที่สองนะครับท่านี้ก็ใครหลายๆคนน่าจะเคยทำกันอยู่แล้วนั่นคือท่า Russian Twist นั่นเองนะครับผมซึ่งท่านี้ก็ง่ายมากนะครับผมในการวางเท้าวางเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมลำตัวตรงนะครับแล้วก็เอนไปด้านหลังเล็กน้อยนะฮะตอนนี้ให้เราเกร็งแกนกลางลำตัวเอาไว้จากนั้นมือเราอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับหน้ามองตรงนะครับแล้วจากนั้นนะครับบิดลำตัวนะครับหรือจะเอามือเนี่ยแตะพื้นก็ได้นะครับบิดลำตัวมองตรงไปด้านหน้าแล้วก็บิดลำตัวสลับข้างไปแบบนี้นะครับแบบนี้ นะท่านี้เล่นง่ายๆเลยนะครับผมท่านี้เราก็เน้นจำนวนเยอะได้เลย ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อเซตหรือถ้าเกิดว่าใครเล่นท่านี้แล้ว easy ก็สามารถเอาดัมเบลนะฮะที่เราจับถนัดมือนะครับมามาจับถ่วงได้เลยนะฮะจับในลักษณะแบบนี้หน้ามองตรงเอาไว้ล็อกลำตัวเอนไปด้านหลังเล็กน้อยแล้วก็บิดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าใคร advance นะขาลอยไปเลย อย่างนี้ นะครับก็จะเพิ่มความยากให้กับท่านี้ได้ไปลองฝึกดูท่าที่สองครับ ท่าที่สามนะครับท่านี้มีชื่อว่า Spider-Man Plank นั่นเองนะฮะซึ่งท่านี้นะครับก็จะมีความยากในระดับหนึ่งนั่นเองนะฮะก็ทำท่าเหมือนการ full plank ไปเลยนะครับแบบนี้เหมือนเตรียมวิดพื้น นะฮะล็อกเกร็งลำตัวแล้วจากนั้นดึงเข่านะครับทีละข้างปึ๊บ ช้าๆ ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ นะฮะท่านี้เราก็สามารถฝึกได้จำนวนนะครับผมกลางๆนะฮะประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งได้เลยครับ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับสามท่าในวันนี้นะครับผมก็ลองไปฝึกกันที่บ้านได้เลยนะครับผมก็จะเป็นท่าง่ายๆนะฮะก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อ V-line ได้เช่นเดียวกันแต่ใครที่อยากจะมีกล้ามเนื้อ V-line ชัดๆนะครับมีเร็วๆนะฮะก็อาจจะต้องเพิ่มในส่วนของการควบคุมสารอาหารในแต่ละวันแล้วก็เพิ่มในส่วนของการ cardio ให้มากขึ้นนะฮะกล้ามเนื้อหน้าท้อง V-line ของเรานะฮะจะได้เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ชัดๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Fit Firm Fun และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของผมนั่นเองฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ